สวัสดีครับ มาพบกับคลิปจังหวะลงทุนของเราในสัปดาห์นี้นะครับเพื่อนๆ หุ้นเทคหลายๆตัวนะครับ ก็ยังคงไปต่อได้เพื่อนๆนะครับ กลุ่มเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยบวกกันแรงมากๆเลยทีเดียวนะเนี่ยอย่าง NVIDIA เอ วี จี โอ ไต้หวัน Semiconductor เอ เอ็ม ดี นะฮะบวกกันกระจายเลยนะครับ และนะฮะภาคเทคโนโลยีกลุ่มซอฟต์แวร์เนี่ยก็ผู้นำนะครับ อย่าง Microsoft ก็บวกนะ Oracle บวกขึ้นมาได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Palantir ก็บวกขึ้นมาเกือบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่หุ้นกลุ่มอื่นนะฮะก็ปรับตัวลงไปได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเพื่อนอย่าง Apple เนี่ยหลังจากประกาศเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยก็หุ้นถูกเทนะครับตามระเบียบนะจริงๆ Apple เนี่ยหุ้นลงทุกปีนะฮะหลังจากเปิดตัว Product ใหม่ก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใจสักเท่าไหร่นะครับ Amazon ก็ปรับตัวลดลงไปนะฮะ McDonald's นะฮะ Chipotle ก็ลงต่อนะ Boeing ลงต่อนะครับ Netflix ลงต่อประมาณเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกลุ่มยานั้นเพื่อนก็มี Lilly บวกขึ้นมาได้ AbbVie บวกขึ้นมาได้นะฮะนอกนั้นก็ปรับตัวลดลงไปนะฮะ ยู เอ็น เอช เพื่อนๆฟื้นแรงมากนะใครทันเก็บ ยู เอ็น เอช ต่ำกว่า สามร้อย เนี่ยตอนนี้กำไรแบบจุกๆแล้วนะครับแล้วก็หลุดจังหวะลงทุนของเราไปเรียบร้อยเพื่อนๆเพราะว่าหุ้นขึ้นมากว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแล้วก็ภาคของการเงินเนี่ยก็เขียวตลอดนะใครมีหุ้นกลุ่มการเงินแบกพอร์ตเนี่ยเพื่อนๆน่าจะยิ้มได้นะเพราะหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยราคาขึ้นได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ ก็เราจะไม่ได้พูดถึงหุ้นที่บวกเนาะเพื่อนๆนะครับหุ้นที่ขึ้นก็ขึ้นไปนะแต่คลิปจังหวะลงทุนแล้วนะเราจะมาโฟกัสหุ้นที่มันร่วงนะครับเพื่อจะเป็นโอกาสนั้นเพื่อนที่เราจะได้ต้นทุนที่ต่ำลงนะครับแล้วก็เป็นโอกาสในการเข้าสะสมนะฮะเรามาดูดัชนี Fear and Greed กันนิดนึงนะครับดัชนีเนี่ยบอกว่าตอนนี้เนี่ยตลาดมองเป็นกลางนะเพื่อนก็คือ neutral นะฮะไม่ได้ greed มากนะครับตลาดยังคงเฝ้าระวังอยู่นะเพื่อนแต่หากเราพิจารณาจาก เอส แอนด์ พี แล้วเนี่ย เอส แอนด์ พี ก็ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะเพื่อนก็ยังห่างจากเส้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วันอยู่นะฮะถือว่าตลาดเป็นขาขึ้นชัดเจนนะและถ้าเรามาดูดัชนีจริงๆนั้นเพื่อน all time high อีกแล้วนะดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับใครที่เก็บกองทุนดัชนีนะไม่ว่าจะเป็น วี ไอ วี วี นะครับหรือว่า อ่า เอส พี ดี อาร์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อะไรพวกนี้นะครับก็ถือว่าเพื่อนๆน่าจะได้ของแพงนะเพราะว่าดัชนีไปอีกแล้วนะทะยานอีกแล้วนั้นเพื่อนเพราะว่ากลุ่มเทคโนโลยีนะที่แบกดัชนีนี้อยู่นะเขียวกันแทบจะทุกตัวนะครับอ่ะเราเข้าสู่จังหวะลงทุนของเรากันดีกว่าเพื่อนๆวันนี้ก็มีหุ้นมาฝากกันนะครับยี่สิบตัวพอดีนะหุ้นตัวแรกนะเพื่อนก็คือหุ้นอย่าง Synopsys นั่นเองนะหรือว่าหุ้น SNPS นะครับหุ้นนี้ก็ร่วงมากเลยจริงๆนะเพื่อนหลังจากที่ประกาศไตรมาสออกมานะหุ้นเนี่ยพลาดไตรมาสนะเพื่อนกำไรต่อหุ้นนะเพื่อนลดลงถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับแล้วก็บริษัทเนี่ยค่อนข้างมีปัญหานะฮะยอดขายในจีนแล้วก็มีปัญหาการส่งออกชิปไปจีนด้วยนะครับบริษัทเนี่ยใช้เงินกับการซื้อกิจการไปค่อนข้างเยอะนะถึง สามจุดห้า หมื่นล้านเหรียญสหรัฐนะครับทำให้ถูกกดดันนะเพื่อนในระยะสั้นนะทางด้านของกำไรแล้วก็ Margin อะไรต่างๆนะครับ นักลงทุนไม่ชอบใจนะ ก็เลยเทขายออกมาแบบนี้นะเพื่อน ลองดูนะครับว่าจากจุดนี้ลงมาถึงราคาปัจจุบันเนี่ย หุ้นลงมาเกือบๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าเราวัดจากไฮตรงนี้นะมาจึงถึงแนวรับตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าลงมาได้ค่อนข้างเยอะนะ ใครที่สนใจหุ้นนี้นะเพื่อนแล้วก็อยากได้หุ้นนี้นะครับ พิจารณาที่ราคา สามร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ไม้แรก ไม้สองก็รอที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบเอ็ด ได้เลยนะครับสำหรับหุ้นอย่าง Sinopis นะฮะ หุ้นตัวที่สองนะครับ ก็คือหุ้นอย่าง Applied Material หรือว่าหุ้น AMAT นั่นเองฮะ AMAT เนี่ยก็ถือว่าราคายังไม่ได้ไปไหนไกลเพื่อนๆ แม้ว่าจะเขียวทะยานขึ้นมาได้บ้างนะ แต่ถ้าเทียบกับไฮที่เขาลงมาเนี่ยก็ถือว่ายังมีโอกาสอยู่นะเพื่อนที่จะสะสมหุ้นนี้นะครับ AMAT เนี่ยผลงานช่วงนี้ราคาหุ้นไม่ค่อยวิ่งแรงสักเท่าไหร่นะเพื่อน แล้วก็ซึมๆอยู่นะฮะเพื่อนๆ เอ่อนักลงทุนเนี่ยหรือว่านักวิเคราะห์เนี่ยส่วนมากจะเอาไปเทียบกับคู่แข่งเขาอย่าง Lam Research แล้วก็ เค แลก นะ ผลงานเนี่ยอาจจะสู้คู่แข่งในตอนนี้ไม่ได้เท่าที่ควรนะเพื่อน แถมคาดการณ์ในไตรมาสสี่ก็ยังอ่อนแออีกนะครับ ยอดขายจากจีนเนี่ยตกฮวบเลยทีเดียวนะครับ เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยเทขายออกมาบ้างนะเพื่อน แต่เขียวเริ่มมาแล้วนะครับ ต้องรอดูนะว่าจะเขียวจนไปชนต้านตรงนี้เลยหรือเปล่า หรือว่ามันเด้งขึ้นเพื่อลงต่อนะ หากเราอยากจะได้นะครับ พิจารณาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะฮะ ไม้แรก หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้เลยนะครับ สำหรับหุ้นอย่าง AMAT นะฮะ หุ้นตัวที่สามนะครับ หุ้น Intuit สำหรับหุ้นตัวนี้นะก็ถือว่าลงมาได้เยอะพอสมควรแล้วนะฮะ เราลองวัดให้ดูหน่อยนะครับ หุ้นตัวนี้ลงมากว่าเกือบเกือบ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ สำหรับหุ้น Intuit เนี่ย หุ้นที่งบดีนะครับ แต่นักลงทุนกังวลนะฮะ เกี่ยวกับบริษัทลูกที่ Intuit เพิ่งจะซื้อกิจการมานะครับ เพราะว่าการเติบโตของบริษัทลูกเนี่ยอ่อนแอนะครับ บวกกับราคาหุ้นของ Intuit เนี่ยมันขึ้นมาสูงมากแล้วนะฮะ นักลงทุนก็เลยเทขายทำกำไรบ้างนะเพื่อน เพราะว่าหุ้นที่เติบโตได้ดีแบบนี้นะครับ อยู่บนความคาดหวังของนักลงทุนนะ พอมีอะไรผิดคาดนิดหน่อยนะ ก็โดนเทเป็นเรื่องปกตินะฮะ หากใครอยากจะได้หุ้นนี้นะเพื่อนรอที่ประมาณ หกร้อยสี่สิบหก นะครับ หมายแรก หมายสองก็รอตรงกลางตรงนี้นับที่ หกร้อยสาม แล้วก็ต่ำเลยนะที่ประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ นะครับ สำหรับหุ้น Intuit นะ ถัดไปนะครับ หุ้นอย่าง Accenture นะฮะ Accenture เนี่ยราคาก็ไหลลงแบบไม่พักเลยทีเดียวนะ ตั้งแต่ ไฮ ตรงนี้ลงมาถึงล่างตรงนี้ลงมากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ผมว่าลงมาค่อนข้างเยอะมากเลยนะ ลงมาประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพื่อนๆนะครับ บริษัทอย่าง ACN เนี่ยนักลงทุนกังวลอีกแล้วนะฮะ เกี่ยวกับการที่บริษัทเนี่ยทำทางด้านของที่ปรึกษาใช่ไหมเพื่อนๆ แล้วก็ซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวกับด้าน ไอ ที นะครับ ซึ่งเขากังวลเกี่ยวกับว่า เอ ไอ จะมา disrupt นะฮะ บริษัทนี้นะเพื่อน เพราะว่าบริษัทเนี่ยเป็นบริษัทที่ปรึกษานะ ลูกค้าเนี่ยลดการใช้งบประมาณนะฮะทางด้านที่ปรึกษาลง แล้วก็หันไปใช้ เอ ไอ ของเจ้าอื่นมากขึ้นนะฮะ จึงทำให้บริษัทเนี่ยเติบโตต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้นะฮะ แล้วก็ หากเราพิจารณามูลค่าจริงๆแล้วเพื่อนๆ มูลค่าหุ้นในตอนนี้ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างแพงอยู่นะ แม้ว่าราคาจะลงมาขนาดนี้นะครับ Forward พี อี ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สิบเก้า เท่านะ แนวรับก็ราคาปัจจุบันได้นะครับที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ถ้าหลุด สองร้อยสี่สิบเอ็ด ก็รอที่ประมาณ สองร้อยสิบห้า เลยละกันนะครับ สำหรับหุ้นนี้พื้นฐานยังแข็งแกร่งอยู่นะเพื่อนๆ เพียงแต่ว่าโมเมนตัมช่วงนี้ไม่ค่อยเข้าทางเลยจริงๆนะครับ ถัดไปนะครับ Salesforce Salesforce เองก็ถือว่าร่วงลงมาค่อนข้างเหมือนกันนะครับ แนวรับอยู่ตรงนี้เลยนะครับที่ประมาณ สองร้อยสามสิบห้า นะไม้แรกนะครับ ไม้สองก็รอที่ต่ำเลยนะที่ประมาณ สองร้อยสิบสาม นะครับ ราคาตอนนี้เนี่ยค่อนข้างน่าดึงดูดมากๆนะฮะสำหรับ Salesforce นะครับ แต่นักลงทุนเนี่ยก็คาดหวังการเติบโตจาก เอ ไอ ของ Salesforce เหมือนกันนะ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยรายได้จาก เอ ไอ เนี่ยยังไม่ได้เด่นชัดนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้เป็นสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นจนนักลงทุนเนี่ยพอใจนะ แถมคาดการณ์ไตรมาสถัดไปก็ยังอ่อนแออีกนะครับ ถือว่ายังเป็นหุ้นพื้นฐานดีที่ยังมีความเสี่ยงในระยะสั้นกดดันอยู่นะครับ เพื่อนๆ นักลงทุนเนี่ยค่อนข้างคาดหวังจากบริษัทนี้ค่อนข้างสูงนะ ดังนั้นเพื่อนๆนะครับ ใครที่จะเก็บหุ้นนี้นะฮะ ก็ต้องมีไม้หนึ่งไม้สองไม้สาม พิจารณารออยู่นะครับ Adobe เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหุ้นพื้นฐานดีนะ ที่ราคาเนี่ยไหลลงแบบไม่พักเลยจริงๆนะ แม้งบจะออกมาสวยนะ เติบโตในทุกๆด้านนะครับ แต่นักลงทุนก็ยังไม่เชื่อมั่นใน Adobe นะเพื่อน เขาบอกว่า เอ ไอ ของคู่แข่งนะ ไม่ว่าจะเป็น Canva นะครับ หรือ Copilot Gemini ChatGPT อะไรเหล่านี้มันสามารถเจนภาพได้นะ โดยที่แบบเราไม่ต้องไปเสียเวลาใช้แอปพลิเคชัน Create รูปภาพของ Adobe นะ และนักลงทุนกังวลว่า Adobe เนี่ยจะพัฒนาไม่ทัน เอ ไอ เหล่านั้นนะครับ ซึ่ง ซี อี โอ เขาก็ออกมายืนยันแล้วนะเพื่อนว่า เอ ไอ เนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญนะต่อรายได้ของบริษัทนะ บริษัทสามารถจัดการได้แล้วก็พัฒนาได้ทันนะ แต่นักลงทุนก็ไม่วายนะเพื่อนไม่เชื่อใจนะ บริษัทเหล่านั้นนะครับ ก็เลยเทขายออกมาแบบนี้เพื่อนๆนะ นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหุ้นน้ำดีนะเพื่อนที่พื้นฐานแข็งแกร่งมากแต่ตลาดเนี่ยละเลยนะครับหุ้นนี้ใครอยากได้นะครับ แนวรับอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ประมาณ สองร้อยเก้าสิบสาม ได้เลยนะครับ สำหรับ Adobe นะ เพื่อนๆอยากดูการรีวิวเจาะลึกหุ้นนี้หรือเปล่านะ ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ ถ้ามีคนอยากดูมากๆนะ ผมอาจจะทำรีวิวก็ได้นะเพื่อนๆ ไม่แน่ใจว่ามีคนเก็บหุ้นนี้กันบ้างหรือเปล่านะครับ ถัดไปนะฮะ Danaher สำหรับ Danaher เนี่ยราคาก็ถือว่าลงมาได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะเพื่อน สำหรับบริษัททางด้าน Biotech นะ แล้วก็บริษัททางด้านการผลิตสินค้าที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะครับ หุ้นนี้เนี่ยงบโตไม่ค่อยสม่ำเสมอเพื่อนๆ บางไตรมาสก็ดี บางไตรมาสก็แย่นะ ความ stable เนี่ยหาได้ค่อนข้างยากนะฮะ บวกกับมูลค่าหุ้นในตอนนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ของ หุ้นที่มีมูลค่าแพงอยู่นะฮะ นักลงทุนเลยเทขายออกมานะเพื่อนยังไม่มีสิ่งดีๆที่จะมาบูสต์ให้หุ้นนี้พุ่งขึ้นไปนะบวกกับหนี้สินของบริษัทเนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะจากการซื้อกิจการนั้นเพื่อนนักลงทุนก็เลยกังวลเกี่ยวกับสภาพคล่องแล้วก็หนี้ที่มันเพิ่มสูงขึ้นนะโดยที่อัตราการเติบโตเนี่ยไม่ได้สูงเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะใครที่อยากได้หุ้นนี้นั้นเพื่อนก็พิจารณาได้นะฮะในจังหวะที่เขาร่วงลงมานะรอที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะฮะแล้วก็ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองได้นะครับสำหรับหุ้น Danaher นะครับถัดไปนะฮะ Novo Nordisk Novo Nordisk ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแสนนานเท่าไหร่นะราคาเขาก็ยังไม่หนีไปจาก สี่สิบ ห้าสิบ เลยนะเหมือนจะขึ้นไป หกสิบ แป๊บหนึ่งแล้วก็ตกลงมาอีกแล้วนะฮะ ปัจจุบันนะครับราคาที่ประมาณห้าสิบสี่เหรียญนะไม้แรกเข้าได้นะแล้วก็ไม้สองรอที่ประมาณสี่สิบหกเหรียญเลยนะ Novo เนี่ยมีการปรับโครงสร้างครั้งใหญ่เพื่อนๆโดยการปลดพนักงานออกถึง เก้าพัน คนนะแล้วก็ตั้งเป้ากำไรเนี่ยลดลงนะครับถึง หกเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อเพิ่ม margin นะ แล้วก็ปรับปรุงนะครับงบการเงินให้สวยมากขึ้นนะครับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะเพื่อนๆแสดงว่าบริษัทมีปัญหาภายในจริงๆนะครับถ้าบริษัทไม่ได้มีปัญหาทำไมจะต้องปลดพนักงานออกถึง เก้าพัน คนนะถือว่าเป็นการปลดครั้งใหญ่มากๆของ Novo นะเพื่อน ก็ถือว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะน่าจะสร้างนะครับ สิ่งดีๆให้กับ Novo ได้ในอนาคตเนาะหวังว่า Margin งบต่างๆจะสวยขึ้นนะฮะแล้วก็รวมถึงยอดขายนะจะสามารถเป็นเจ้าตลาดเบอร์หนึ่งได้นะหวังว่าจะไม่โดนลิลลี่แย่งแล้วก็แซงขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งได้นะก็เอาใจช่วย Novo นะเพื่อน งบยังแข็งแกร่งอยู่นะฮะใครที่เก็บหุ้นนี้นะเพื่อนโอกาสก็ยังรอเราอยู่เสมอไม่ว่าจะเวลาจะผ่านไปนานแสนนานเท่าไหร่นะจนถึงสิ้นปีนะเพื่อนราคาก็น่าจะอยู่ pattern ประมาณนี้แหละไปเรื่อยๆนะฮะ แต่เราก็ไม่รู้เนาะทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าผลแลบอะไรออกมาดีบางทีมันอาจจะพุ่งไปเลยก็ได้นะฮะสำหรับหุ้นนี้เนาะ ถัดไปนะครับไวกิ้ง หุ้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะเพื่อนไวกิ้งเนี่ยก็ราคาก็ยังไม่ไปไหนไกลเลยนะฮะจริงๆผมก็อยากได้หุ้นนี้เหมือนกันนะเพื่อนเบอร์สามตลาด ยาลดน้ำหนักนะครับก็พัฒนายาแข่งกับโนโวแล้วก็ลิลลี่เนาะ ใครที่อยากได้หุ้นนี้นะครับก็พิจารณาราคาต่ำๆหน่อยนะที่ยี่สิบเหรียญแล้วก็ประมาณสิบเจ็ดเหรียญนะหวังว่าจะลงมาเนาะราคาปัจจุบันยี่สิบห้าเหรียญขอให้ลงมาอีกหน่อยนะจะได้ได้ของถูกๆหน่อยนะครับสำหรับไวกิ้งนะครับ ถัดไปนะฮะ ISRG ใครอยากสะสมหุ้น ISRG นั้นเพื่อนถือว่าปรับตัวลงมาได้ค่อนข้างเยอะนะถือเป็นการปรับฐานครั้งใหญ่เลยทีเดียวนะของหุ้นนี้นะลงมาประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แนวรับถัดไปถ้าเราอยากจะได้นั้นเพื่อนคิดว่าน่าจะลงต่อได้อีกนะฮะรอเลยนะครับที่ประมาณ สี่ร้อยสามสิบห้า นะฮะ แล้วก็ประมาณ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด นะสำหรับหุ้นนี้ ISRG นะครับเพื่อนๆ แล้วก็หุ้นถัดไปนะครับ Duolingo Duolingo เนี่ยก็ถือว่าลงมาได้ค่อนข้างเยอะเพื่อนๆ แล้วก็มีดีดนะครับ ประมาณ สาม วันในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะ ตลาดเขียวทุกวันนะ หุ้นนี้ก็ถือปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีนะเพื่อน แต่มันจะเป็นการขึ้นเพื่อลงต่อหรือเปล่านะฮะ หรือว่าขึ้นแล้วขึ้นเลยนะ ใครที่อยากจะได้หุ้นนี้เพื่อนๆ ราคามันลงมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ เนี่ยลงมาประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้นะฮะ ก็ถือว่ายังมี upside ในค่อนใน การเติบโตเนี่ยค่อนข้างสูงอยู่นะ หุ้นนี้สมาชิกยังเติบโตอย่างต่อเนื่องเพื่อนๆ แล้วก็ยังกำลังขยาย portfolio ไปยังการเรียนรู้อื่นๆเนาะ หมากรุกเนี่ยตอนนี้เหมือนจะเป็นตัวชูเกมให้กับ Duolingo แล้วนะ รอดูไตรมาสถัดไปนะว่า งบต่างๆจะเป็นยังไงนะครับ นักลงทุน panic เกี่ยวกับ เอ ไอ ใช่ไหมเพื่อนๆ แต่ผมว่าอาจจะไม่ได้กระทบบริษัท อย่างมีนัยสำคัญขนาดนั้นนะครับ เราก็ยังรอที่แนวรับเดิมนะที่ สองร้อยหกสิบสี่ นะครับ หมายแรกแล้วก็ประมาณ สองร้อยสอง นะครับสำหรับ Duolingo นะฮะ ถัดไปนะครับ Lululemon หุ้น Lulu เนี่ยก็เพิ่งรีวิวไปนะครับ ในสัปดาห์ก่อนๆนะว่าพื้นฐานเนี่ยแย่จริงหรือเปล่านะครับ พื้นฐานยังดีนะครับเพื่อนแต่ยอดขายมันหดตัวลงนะฮะ ในของอเมริกาเนี่ยยอดขายแทบจะไม่กระเตื้องเลยนะครับ แต่นะยอดขายทางฝั่งของ International เนี่ยกลับค่อยๆขยายตัวนะ แต่มันจะชดเชยกันได้หรือเปล่านะ ถ้ายอดขายในอเมริกาไม่ดีต่อเนื่องกันหลาย ไตรมาสติดเนี่ยผมว่าราคาหุ้นไม่น่าจะฟื้นได้นะครับ แม้ว่ายอดขายใน International มันจะ มันจะมาเป็นตัวชดเชยเองก็ตามนะ แต่พื้นฐานยังคงแข็งแกร่งอยู่เพื่อนๆ งบการเงินก็ยังสวยอยู่นะ แต่ว่านักลงทุนเนี่ยเทขาย เพราะว่าโมเมนตัมไม่เข้าทางเนาะนะครับ ยอดขายมัน drop นะฮะ ก็ไม่มีใครชอบหรอกนะเพื่อนๆ ถ้าหุ้นที่เราถืออยู่นะครับ ยอดขายมันร่วงในทุกๆไตรมาสนะ ก็เลยนี่แหละกังวลนะครับ ใครที่อยากจะสะสมเพื่ออาศัย upside ในระยะยาวนั้นเพื่อนก็รอที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ได้เลยนะครับ ตอนนี้ หนึ่งร้อยหกสิบสอง อาจจะลงต่อได้อีกนะครับ รอก่อนนะ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง แล้วก็อีกไม้หนึ่งที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เลยนะครับสำหรับหุ้น Lulu นะฮะ ถือว่าเป็นหุ้น under value แล้วก็มีความเสี่ยง แนบมาที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ ถัดไปนะ Zoetis Zoetis เนี่ยก็เป็นหุ้นที่ทำเกี่ยวกับยานะฮะ สัตว์เลี้ยงแล้วก็ยาทางภาคของปศุสัตว์นะครับ ก็ถือว่าเป็นเบอร์ท็อปเลยนะฮะในภาคส่วนของยาสัตว์นะครับ หุ้นนี้ก็พื้นฐานดีปันผลสวยด้วยนะเพื่อนจ่ายปันผลต่อเนื่องกันเกิน สิบ ปีแล้วนะครับ แล้วก็หุ้นนี้เนี่ยราคาปรับตัวลงมาได้ค่อนข้างเยอะนะฮะ ใครอยากได้หุ้นนี้ไว้กระจายความเสี่ยงนะครับภาคของ Healthcare นะเพื่อนรอเลยนะครับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง แล้วก็รอที่ไส้ในตรงนี้ก็ได้นะ ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะฮะสำหรับ Zoetis นะครับ ถัดไปนะฮะ Pepsi หุ้น Pepsi เนี่ยก็ถือว่ายังรอเราอยู่นะเพื่อน Pepsi มีการปรับโครงสร้างครั้งใหญ่นะ แล้วก็หุ้นของ Pepsi นะราคาเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาได้บ้างแล้วนะครับ upside เชื่อว่าจะมี upside ขึ้นไปอีกนะประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะเพื่อน บริษัทเนี่ยมีการซื้อกิจการนะครับธุรกิจใหม่ๆเข้ามาเสริมพอร์ตนะเพื่อรองรับการเติบโตนะเพื่อน การเติบโตในตลาดของลาตินอเมริกาแล้วก็ อี เอ็ม อี เอ เนี่ยกำลังไปได้สวยนะเพื่อน แล้วก็ยอดการเติบโตเนี่ยอยู่ในระดับ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับในสองตลาดนี้นะก็เอาใจช่วยหุ้นนี้หน่อยนะเพื่อน ปันผลก็ยังแข็งแกร่งนะครับแม้ว่าช่วงก่อนหน้านี้ราคาจะรูดลงมาหนักนะแต่เพื่อนๆลองดูนะขึ้นมาได้ ขึ้นมาได้พอสมควรแล้วนะครับจากจุดต่ำสุดตรงนี้นะครับ ราคาขึ้นมาประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะใครที่อยากได้เป๊ปซี่นะเพื่อนก็ต้องพิจารณากันหน่อยนะที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับแล้วก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับสำหรับเป๊ปซี่ ไปนะฮะ General Mills หุ้นนี้ก็หุ้นของกินเหมือนกันครับ General Mills ก็ถือว่าลงมาได้ค่อนข้างเยอะเพื่อนๆหุ้นนี้ก็ปรับโครงสร้างครั้งใหญ่เหมือนกันนะเพื่อน ในการขายกิจการที่กำไรน้อยนะครับออกไปนะแล้วก็ไปซื้อกิจการที่ เป็นเทรนด์อนาคตเพิ่มเข้ามาในพอร์ตนะอย่างธุรกิจล่าสุดนะเขากำลังโฟกัสไปที่ตลาดอาหารสัตว์นะครับที่กำลังเติบโตได้ดีนะเพื่อนแล้วก็คาดว่าจะ ช่วยนะกระตุ้นไตรมาสให้ดียิ่งขึ้นนะครับหุ้นนี้ก็ถ้าจะเก็บเก็บเพื่อวัตถุประสงค์ปันผลแล้วกันเพื่อนเพราะว่ายิวในตอนนี้เนี่ย สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะก็ถือว่ายิวสูงอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็จ่ายปันผลดีด้วยนะ รอที่ สี่สิบเก้า นะครับไม้แรก สี่สิบเก้า แล้วก็รอต่ำเลยนะที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด นะครับ General Mills นะฮะ ถัดไปนะครับ Merck หุ้นนี้ก็ไม่ได้ดูนานมากเพื่อนๆนะแล้วก็กลับมาดูอีกทีราคาก็ยังอยู่ที่เดิมนะยังไม่ไปไหนเลยนะ รอที่ประมาณแปดสิบ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณแปดสิบสามใช่ไหมเพื่อนๆแนวรับไม้แรกนะครับไม้สองก็รอประมาณเจ็ดสิบสี่ได้เลยนะครับ Merck เนี่ยก็ ราคา sideway นะแล้วก็ นักนักลงทุนกำลังกังวลเกี่ยวกับ Keytruda ที่จะหมดสิทธิบัตรในปี สองพันยี่สิบแปด นะ ซี อี โอ ออกมาบอกว่ามันเป็นช่วงที่เราจะต้องเปลี่ยนผ่านไปให้ได้นะครับ ในเรื่องของความกังวลยอดขายของ Keytruda เนาะแต่ว่าบริษัทนะครับก็กำลังพัฒนายาตัวใหม่ที่จะออกมารองรับนะแล้วก็เป็นตัวทดแทน Keytruda นะ ก็ต้องรอผลการทดลองทางคลินิกออกมานะครับแล้วก็ถ้าข่าวออกมาเมื่อไหร่นะราคาก็อาจจะพุ่งขึ้นมาได้นะครับ ก็ต้องพิจารณากันใหม่นะฮะสำหรับหุ้นตัวนี้เนาะใครที่สะสมหุ้นนี้แล้วก็เป็นแฟนของ Merck นะฮะก็ โอกาสทองยังรอเราอยู่นะครับในการสะสมหุ้นนี้นะฮะ ถัดไปนะครับ BMY หุ้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะ ราคาร่วงลงมาค่อนข้างเยอะนะ ราคาไม่ขยับไปไหนเลยนะ ราคาในตอนนี้ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะ รอที่ประมาณ สี่สิบหก นะฮะ แล้วก็ประมาณ สี่สิบสาม อีกไม้นึงที่ประมาณ สามสิบเก้า นะครับเพื่อนๆ forward พี อี ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ด เท่านะ ถือว่าต่ำกว่าคู่แข่งในอุตสาหกรรมเดียวกันกับเขามากๆนะ งบไตรมาสที่สองที่ประกาศออกมาก็ถือว่าสวยนะเพื่อนๆ ใครชอบ Healthcare ราคาถูกนะก็ลองพิจารณา บี เอ็ม วาย ดูก็ได้นะเพื่อน ปันผลในตอนนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ปันผลสูงมากนะสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ ถัดไปนะฮะ Chipotle นะ Chipotle นี่ก็ลงมาได้ไกลมากๆนะจาก high สูงสุดของเขานะฮะ ลองดู high ตรงนี้นะฮะ มาถึงราคาปัจจุบันนะฮะ ลงมากว่า สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะฮะ เพราะว่ายอดขายในอเมริกาไม่กระเตื้องเอาซะเลยนะครับ แต่ยอดขายในตลาดต่างประเทศเนี่ยกำลังเติบโตได้ดีมากๆ เพื่อนๆ บริษัทอาศัยการขยายตลาดต่างประเทศนะครับ เข้ามาชดเชยนะในตลาดของอเมริกาที่ลูกค้าไม่เติบโตเอาซะเลยนะ ราคาในตอนนี้เนี่ย forward พี อี อยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง เท่านะ ถือว่าสมเหตุสมผลเพื่อนๆ ไม่ได้แพงนะครับ แล้วก็ไม่ได้ถูกนะครับ ก็ต้องรอพิสูจน์ผลงานนะเพื่อนว่าตลาดต่างประเทศจะมาชดเชยรายได้ที่สูญเสียไปในตลาดอเมริกาได้หรือไม่นะครับ ก็รอลงมาอีกหน่อยนะเพื่อนถ้าอยากได้ของถูกนะ หุ้นนี้ยังมีศักยภาพในการเติบโตอยู่นะเพื่อนๆ สำหรับหุ้นนี้ที่เป็นเชนร้านอาหารนะครับ รอที่ สามสิบห้า แล้วก็รอที่ประมาณ สามสิบสาม ได้เลยนะครับ สำหรับ Chipotle นะ ถัดไปนะครับ ที ที ดี ที ที ดี ล่าสุดที่ผมทำข่าวไปก็คือ Morgan Stanley ออกมา downgrade ใช่ไหมเพื่อนๆ เพราะว่ามีความกังวลเกี่ยวกับนะครับยักษ์ใหญ่อย่าง Amazon นะกำลังรุกตลาดโฆษณาอย่างหนักนะเพื่อนทำให้ราคาหุ้นของ ที ที ดี เนี่ยถูกกดดันนะประกอบกับโฆษณาทางฝั่งของ Connect ที วี นะหรือว่าทีวีตามบ้านเนี่ยก็ซบเซาด้วยนะครับ จึงทำให้เนี่ยมันเป็นแรงกดดันหุ้นนี้มากๆนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยหลุดแนวรับตรงนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งหลุดมาแล้วนะ แนวรับถัดไปที่เราจะรอนั้นเพื่อนก็คือต่ำเลยนะที่ประมาณ สามสิบเอ็ด เหรียญนะครับ พื้นฐานยังคงแข็งแกร่งนะ แล้วก็ใครที่ยังเชื่อมั่นในหุ้นนี้นะเพื่อนก็เป็นโอกาสในการสะสมอยู่นะครับ ก็รอให้เขาไหลลงให้สุดก่อนนะเพื่อนอย่าเพิ่งเข้าในตอนนี้นะอาจจะลงต่อได้อีกนะครับ ก็ต้องรอติดตามอย่างใกล้ชิดนะสำหรับคนที่อยากจะเพิ่มสัดส่วนหุ้นตัวนี้นะครับ และหุ้นตัวสุดท้ายนะครับของจังหวะลงทุนนะก็คือ Marvell Technology นั่นเองครับเพื่อนๆ Marvell เนี่ยก็ถือว่าลงมาได้ค่อนข้างเยอะนะ ถ้าเทียบกับ Semiconductor นะเพื่อนในขณะที่ Semi ตัวอื่นเนี่ยพุ่งได้ดีมากๆนะ แต่ไม่ใช่กับ Marvell นะ ถึงแม้ว่างบโตสวยนั้นเพื่อนไตรมาสล่าสุดโตมาถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ตลาดกลับลงโทษหุ้นนี้นะ เพราะว่ารายได้ฝั่ง Data Center เนี่ยเติบโตชะลอ น้อยลงนะฮะ กังวลว่าจะโดนแย่งส่วนแบ่งการตลาดทางด้าน Data Center ไปนะครับ แต่บริษัทนี้เนี่ย Free Cash Flow แข็งแกร่งมากๆนะฮะ แล้วก็บริษัทตั้งเป้านั้นเพื่อนว่า ในสัดส่วนของ Data Center เนี่ยเขาจะเป็นนะครับ สัดส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดให้ได้นะภายในปี สองพันยี่สิบเก้า นะครับ ก็ต้องรอดูนะเพื่อนว่าตลาด Data Center เนี่ยก็แข่งขันกันอยู่ค่อนข้างสูงนะ ถ้า Marvell สามารถกิน Market Share ได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดเนี่ย โอ้โห โอกาสการเติบโตยังมีอีกเยอะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ Upside หุ้นนี้ก็สูงมากเช่นเดียวกันนะครับ ใครอยากได้หุ้นนี้นะ แนวรับนะครับอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เหรียญนะครับ แล้วก็รอ ที่หมายที่สองที่ประมาณ สี่สิบหก เหรียญนะครับ ก็สำหรับจังหวะลงทุนในวันนี้นะก็เอามาฝากกันประมาณ ยี่สิบ ตัวประมาณนี้เพื่อนๆ ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจนะครับ ส่วนเพื่อนๆจะชอบหุ้นไหนแล้วก็อยากสะสมหุ้นไหนนะก็ลองเลือกกันตามสบายเลยแล้วกันนะครับ แต่ที่สำคัญนั้นเพื่อนตอนนี้พวกเรากำลังลงทุนกันอยู่ในช่วงที่ตลาดกำลังพีคนะ เพื่อนๆนักลงทุนชาวไทยหลายๆคนเนี่ย อวดพอร์ตกันใหญ่เลยนะ ตอนนี้ตามโซเชียลผมเห็นแบบพอร์ตเขียวกันแบบกระจุยกระจายเลยจริงๆนะครับเพื่อนๆ ในยามที่ตลาด high ขนาดนี้ peak ขนาดนี้นะ เราก็เป็นนักลงทุนเนาะเราต้องเฝ้าระวังนะ อย่าเพิ่งไป ใส่นะครับ ในยามที่ตลาดมัน peak ขนาดนี้นะ บางทีมันอาจจะร่วงแรงนะครับก็ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะทุกอย่างมันมีสองด้านนะครับ ตลาดอาจจะไปต่อก็ได้นะ หรือตลาดอาจจะร่วงหนักก็ได้นะ อันนี้เราก็ต้องมีแผนสำรองรองรับไว้นะครับ แต่ก็รู้สึกดีใจนะฮะ แล้วก็รู้สึก ว่านักลงทุนชาวไทยเนี่ยหันมาลงทุนกันมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็รู้สึกว่า เออเราก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่นำเสนอข้อมูลที่อาจจะเป็นประโยชน์กับนักลงทุนนะครับ ในยามที่ตลาดมันเขียวแบบนี้นะ ก็หวังว่าพอร์ตของเพื่อนๆนะฮะก็น่าจะบวกกันแบบกระจุยกระจายเหมือนกันนะครับ แสดงความยินดีกับนักลงทุนทุกท่านนะที่ประสบความสำเร็จกับการลงทุนด้วยนะ หวังว่าพวกเราจะเข้าใกล้เป้าหมาย กันนะครับ ทุกๆคนเลยนะฮะ อันนี้ขออวยพรเพื่อนๆนะครับ ขอให้โชคดีในการลงทุนแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วครับ